สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสานพลังสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทย จัดนิทรรศการบุหรี่ไฟฟ้าฟินจนตาย รณรงค์เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายแพทย์พงเทพ วงศ์วัชระไพบูลย์ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้กล่าวว่า สถานการณ์การสูบบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทย ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน จากผลสำรวจของการบริโภคผลิตภัณฑ์ยาสูบในเยาวชนไทยพบว่า การสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเด็กและเยาวชนเพิ่มสูงขึ้น ก้าวกระโดดจาก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มเป็น สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเพิ่มขึ้นถึง ห้าจุดสาม เท่า สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพจึงได้ร่วมกับสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแอนด์สเปล สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ เปิดนิทรรศการตีแผ่ความรู้ เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าฟินจนตาย ความจริงที่บุหรี่ไฟฟ้าไม่เคยบอกคุณ คาดหวังเด็กเยาวชนและประชาชน ร่วมศึกษาผลกระทบจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้า และรับรู้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ ก็ตอนนี้นะครับสิ่งที่น่ากลัวคือสถานการณ์เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญใน สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นผู้หญิง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นผู้ชาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยดูแล้วมีความรุนแรงมากขึ้นเนื่องจากว่า มีบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งขณะนี้ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับมีการลักลอบที่เข้ามาในพื้นที่ต่างๆและก็ เยาวชนก็ไปหลงเชื่อนะครับโดยที่ส่วนใหญ่อาจจะทั้งส่วนของเพื่อนหรือคนในครอบครัวหรือคนรู้จักคนในชุมชนเนี่ยอาจจะนำไปให้ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่นำไปให้แต่ที่น่ากลัวก็คือว่าคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็น พ่อแม่หรือคนรู้จักที่สนิทกับเขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอันตรายนะครับบางส่วนก็อาจจะคิดว่าเออเดิมแอบสูบบุหรี่มวนอยู่ก็ให้สูบบุหรี่ไฟฟ้าซะเลยไม่อันตรายอย่างนี้นะครับก็กลายเป็นปัญหาที่มากขึ้นนะครับเพราะว่ามีการลักลอบสั่งทางออนไลน์เด็กๆก็อาจจะแอบไปซื้อหาและก็สั่งออนไลน์โดยบางส่วนก็อาจจะให้ส่งไปบ้านเพื่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปรับอีกทีหนึ่งหรือฝากคนนั้นสั่งคนนี้สั่งนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับการที่วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับโดยเฉพาะทางศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตและสเปลนะครับและก็ทางสคบนะครับ ก็จะมาทำงานร่วมกันกับสถาบันยุวทัศน์นะครับแล้วก็สสสก็ทำงานร่วมกันครับในการที่เราจะมาร่วมมือกันทำอย่างไรจะให้สังคมรับรู้รับทราบมากขึ้นโดยเฉพาะสังคมเมืองนะครับส่วนใหญ่ก็จะบางทีผู้ปกครองก็พาลูกมาเดินห้างวันหยุดหรือวันธรรมดาก็ตามนะครับได้มารับรู้รับทราบโดยเฉพาะผู้ปกครอง จะได้รับทราบว่า เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเป็นภัยใกล้ตัว อาจจะมีโอกาสชี้ให้ลูกเห็นว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อันตรายนะครับเป็นความรู้ก็จะทำให้สามารถที่จะ สื่อสารให้เข้าถึงผู้ปกครองและคนในครอบครัวในสังคมให้มากขึ้นผมคิดว่าเป็นภัยที่รุกมาใกล้มากแล้วนะครับการจับปราบนั้นส่วนหนึ่งครับ ซึ่งต้องขอบคุณสคบที่ทำอย่างเข้มข้นเข้มงวดนะครับแต่ว่าการที่ทำให้เกิดความรู้ ทุกคนผู้ปกครองต้องถือเกราะถือโล่มาปกป้องลูกหลานตัวเองอันนั้นก็เป็นอีกยุทธศาสตร์หนึ่งที่สสสอยากเห็นครับ
ทางด้านนายสรัญรักเผ่า ผู้อำนวยการสำนักแผนและการพัฒนาการคุ้มครองผู้บริโภคได้กล่าวว่า ตามนโยบายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และดอกเตอร์พวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคุ้มครองผู้บริโภค ได้ให้นโยบายสำคัญในเรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าโดยทางคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค มีประกาศเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าว่าเป็นสินค้าอันตรายที่ห้ามขายและจัดจำหน่าย ดังนั้นสคบเป็นหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอย่างจริงจัง วางโทษคนขายทั้งจำทั้งปรับ ปรับ สองแสน บาท จำคุก สอง ปี
นำเรียนให้ทราบว่าคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับได้มีประกาศเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสินค้าอันตรายนะครับที่มีการห้ามขายแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็สคบก็เลยเป็นหน่วยการบังคับใช้กฎหมายที่จะบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอย่างจริงจังนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยรูปแบบของบุหรี่ไฟฟ้าเหมือนที่ท่านคุณหมอได้เรียนเอาไว้นะครับก็ได้มีการพัฒนารูปแบบแล้วก็เป็นการจูงใจให้ เด็กเยาวชนเนี่ยนะครับมาสนใจที่จะมาทดลองใช้และรูปแบบนี้ค่อนข้างที่จะดึงดูดแล้วก็ไม่เหมือนกับที่จะเป็นบุหรี่ธรรมดาทั่วไปนะครับบางอันก็เป็นปากกาเป็นรูปแบบที่ดึงดูดมากขึ้นมีสีสันและที่สำคัญคือเขาหาซื้อง่ายนะครับใกล้สถานศึกษาช่องทางทางออนไลน์นะครับแล้วก็มีการแอบลักลอบนำเข้าซึ่งทางสคบก็พยายามที่จะกวดขันนะครับแล้วก็เข้มงวดกับการจับกุมอย่างจริงจังนะครับซึ่งถ้าประชาชนผู้บริโภคหรือเยาวชนนะครับได้มีเบาะแสหรือทราบเรื่องของการแหล่งจำหน่ายก็สามารถแจ้งได้ที่ทางสคบนะครับหรือว่าเว็บไซต์ โอ โซ พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสคบก็จะเก็บเรื่องของเบาะแสนี้เป็นความลับนะครับท่านก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของอันตรายแล้วก็เราก็จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเฉียบขาดนะครับตามนโยบายของรัฐบาลต่อไปครับผม